ย้อนกลับไปเมื่อราว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีที่แล้ว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีเด็กสาวคนหนึ่งนามว่าพลอย บิดาของเธอเป็นพญานามว่าพญาพิพิธ มารดานามว่าแช่มเป็นภรรยาเอก แต่ไม่ได้อยู่ในฐานะคุณหญิง แม่แช่มจึงใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก จึงได้ส่งตัวพลอยไปฝากไว้ในวังกับเสด็จตั้งแต่เด็ก และในเหตุการณ์นี้เองเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกในชีวิตของพลอย ณ หน้าพระราชวัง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 
ลูก ต่อไปนี้ลูกต้องอยู่กับเสด็จท่านนะลูก
แม่จะจากพลอยไปจริงๆหรือจ๊ะ
ถึงคราวต้องจาก แม่คงต้องไป แม่ยังไม่รู้อีกนานเท่าไร จะพบกัน
แม่จงรับปากว่าแม่จะไม่ไปจากฉัน ต้องการเพียงแค่แม่เท่านั้นไม่ให้แม่ไป
แม่อยากอยู่ตรงนี้ ทุกที่ที่มีพลอยแต่อย่างไรยอมถึงวันนี้ที่เราต้องไกล
แม่คงไม่รักไม่ห่วงและไม่ต้องการพอต่อไป
ใช่หรือไม่
ก็เลยจะทิ้งพ่อ
รักพลอยที่สุด
รักแม่
รักพลอยยิ่งกว่า
รักแม่
แม่จึงต้องลาลูกยังฝากพลอยอยู่ที่วัง เพราะกรรมของแม่ ไม่อาจพาลูกไปพลาดพลั้ง แต่จงจำไว้ว่าแม่รักพลอยกว่าสิ่งใด
แม่จะอย่าไป
เปรียบเธอทูลหัว มีสิ่งใดที่ต้องการ แม่จะทำให้ทุกอย่าง แค่เพียงอย่าร้องไห้เลย
เธอเป็นใครนะจะเพิ่งมาใหม่หรือเปล่า เธอชื่ออะไรนะ ฉันชื่อชอยนะ เอ๊ะ แล้วนั่นเธอร้องไห้ทำไมนะโอ๊ยหยุดร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวฉันพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกๆนะ ไปกันไปกัน ทั้งกายทั้งใจพระ และด้วยกิริยาน่าชม งามได้เรียนได้บ่มได้ฝึกฝนตนจะเป็นชวังสืบมา อยู่ในวังต้องทำงานวังและมันระวังวาจา เฝ้าเสด็จต้องตามมังคะจบคำพูดทุกคำ
เรื่องอะไรถึงขึ้นมาหา
ชวนสวดมนต์เย็นมังคะ เวลาบ่ายที่พระที่นั่งตำหนักบนรับสั่งมา ว่าเสด็จจะทูลเสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จถ้าแม่เสด็จยันนี้เสด็จก็พร้อมเสด็จกัน
ไม่ทูลเสด็จว่าจะเสด็จถ้าแม้เสด็จเย็นนี้เสด็จเสด็จจะดีพระทัย มาก รู้เรื่องไหมนางพลอย ที่ข้าพูดไปนั้นอย่างไร
ไปทูลเสด็จ ว่าจะเสด็จเออเสด็จจะดีพระทัยมาก
มันคอยเรียนรู้ไปจะจำได้เอ
มั้งคะ
ง
ได้เรียนได้บ่มได้ฝึกฝนตนสมเป็นชวังสืบมา
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก แม่พลอยได้เติบโตเป็นหญิงงามและได้รู้จักกับความรักเป็นครั้งแรก ณ ตลาดบางปะอิน
นี่เจ้าปิม ฉันว่าเองจะหล่อไปกว่าฉันแล้วนะ เฮ้ยเจ้าปิม เองว่าวันนี้ตลาดมันบรรยากาศดีไหมวะ คนก็เยอะ ของกินก็มากมาย ที่นี่มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ผมคิดว่า ดูรวมๆแล้วก็งามนะขอรับ
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ ฉันรู้สึกหิวแล้วล่ะสิ
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะขอรับ
แต่ฉันคิดว่าฉันอยากกินขนมจีนมากกว่าน่ะ งั้น เราคงต้องแยกย้ายกันไปซื้อแล้วล่ะ แต่ก่อนอื่น ฉันฝากเจ้าอ้นไว้ด้วยนะ
ได้ขอรับ
วันนี้ช่างอากาศดีเหลือเกิน ขายขนมจีนเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย จัดไป ขอบคุณจ้า
โอ้แม่สาวน้อย ดูสายตาที่เธอจ้องมองฉันสิ
ปิ๊ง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 
เธอช่างงดงามเหลือเกิน ฉันชักอยากจะรู้จักเธอแล้วล่ะสิ เธอจ้าเธอจ้า เธอชื่ออะไรจ๊ะ กับผม ชื่อเปรมนะ
อ๋อ อีฉันเหรอคะ อีฉันมีนามว่าพลอย จากบางละมุง
แม่พลอยจ๊ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้แม่พลอย โสดหรือยังจ๊ะ
แหมคุณเปรมก็ถามสลึกเชียวนะจ๊ะ ก็โสดจ้า
Music
ไม่น้องไม่แต่งงาน ให้อีกเท่าไร
ของโสดความเศร้า เหงาใจไว้ลองให้เรานะ
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ว่าไปไม่รู้ขอรับ
ตาอ้นเป็นอะไร ทำไมตาอ้นตัวร้อนจี่เลย
สงสัยจะไม่สบายนะขอรับ
ตาอ้นอาการแย่แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันพาตาอ้นไปหาหมอนะ กลับไปรอฉันที่บ้านนะ
ได้ขอรับ
คุณเปรมคะ เด็กคนนั้นนั่นใครคะ
เออ นี่ตาอ้น ลูกชายฉันเอง คือตอนนั้นฉันยังเด็ก ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่จริงอ่ะ
เขาได้ลูกถุงยางมาเกิด แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแม่พลอยคนเดียวจริงๆนะ ถ้าแม่พลอยไม่พอใจ ฉันเอาตาอ้นไปอยู่ที่อื่นก็ได้
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเปรม
ว้าว
ฉันขอลองอุ้มเด็กคนนั้นได้ไหมคะ
ได้สิแม่พลอย
โอ้ไม่ลองนะลูก ต่อไปนี้หนูจะเป็นลูกแม่อ้น
แค่อยากวอนขอให้อยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจ ฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจาก
ใจ
พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียงเธอ เดี๋ยวฉันพาแม่พลอยไปส่งบ้านนะจ๊ะ
เลยเหรอคะ
ทั้งสองได้ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันและมีลูกด้วยกันถึงสามคนคืออั้นออสและประภัยหลังจากการผลัดแผ่นดินมาถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดลูกๆของแม่พลอยก็ได้เรียนจบกลับมาอยู่บ้านและในแผ่นดินนี้เองแม่พลอยต้องพบเจอแต่ความแตกแยกพี่น้องทะเลาะและการต่อต้านรัฐบาลณที่บ้านแม่พลอย
ฟ้าไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์
นิรันดร์
วัน
ผ่านเลยไป ดังสายน้ำที่รินไหล เห็น
ทุกสิ่งผ่านแปรไม่เคย
แน่นอน
เปลี่ยนไปทุกวัน
ก้าวตามไปเท่าไหร่ เหมือนเราตามไม่ทัน ความเปลี่ยนผัน
ก้าวผ่านจากวันเก่า
ก้าวสู่วันใหม่ ก้าวไป ด้วยจิตใจที่จงรักภักดี เพื่อแผ่นดินที่ฉันรักเพื่อองค์กษัตริย์ฉันจะปกปัก ด้วยชีวิต ก้าวไป กลับมาทำสิ่งที่ฝันใฝ่ เขาลงไฟให้คนไฟเข้ามาแปลง
ก้าวสู่ บ้านที่เราจากไปแสนไกล ยังไม่จากไปที่ไหน ขอมากายใจไว้ที่บ้านเรา
ตามความเปลี่ยนผันขอแค่ยัง สุขสบายใครจะดีร้ายขอร่ำรวยไว้ไรปัญหามีเงินใช้ กลับมาถึงบ้านแล้วเหรอจ๊ะลูกๆ โอ้ยคิดถึงประภัยจัง
แม่ครับ คิดถึงแม่จังครับผมขอกอดแม่หน่อยได้ไหมครับ
เอาได้สิ เขาแม่ลูกกันไม่เป็นไร
ก็พี่รักแม่นี่
จะมาอ้อนแม่ไม่ได้แล้วลูกโตเป็นหนุ่มขนาดนี้สาวๆเขาจะว่าแม่เอา
ออส นายจะอ้อนแม่ผมนะ อุตส่าห์เรียนจบมาตั้งเก่ง แต่กลับมานั่งแบมือขอเงินแม่เป็นวันนี้นะ มันสมควรที่ไหนกัน
พี่ยุ่งอะไรด้วยก็ชีวิตผม
อย่าโกรธเลยนะที่เราพูดไปมันจากความห่วงใย ต่างพูดกันไว้ นายควรจะออกไปหางานให้สมกับความรู้
เราจะพอไป ไป ตัวคุณพ่อปล่อยสั่งกันใช่ไหม
เลิกพูดเป็นเด็กเถอะชีวิตไม่ควรจบบัดนี้
ฟังฉันไลก็ชีวิตผม
ตามใจ แต่เราหวังดี ไปเช่นนี้จะโดนทิ้งไว้ตามใครมีทัน แผ่นดินกำลังจะเปลี่ยนไปเตรียมดูวันนั้น พลิกฟ้าดินไปเกินคาดหมาย
ได้ยินคำนี้จากนายวันรับไม่ได้
อย่าฟัง เธอรับไม่ได้ แต่ที่พูดไปจะมาห้ามปรามกันได้อย่างไร ผมอยากจะพูดก่อนจะพูด
เราเข้าใจที่นายมุ่งหมายถอนตัวไปเสียยังไม่สายเราเตือนนายด้วยความหวังดีอย่าไปคิดคบหาพวกมัน
พวกมันพวกไหน
พวกเนรคุณ กับบทชั่วร้ายคิดจะล้มล้างในหลวง
มันไม่จริงใช่ไหม พูดมาลูกไม่ได้คบหา พวกมัน ไม่ได้คิดกบฏใช่ไหม ลูกจงตอบแม่มาสักคำ
เปลี่ยนแปลง เพื่อความรุ่งเรือง จะเรียกว่าเนรคุณอย่างไร
อ้างความรุ่งเรืองอยู่ทำไมที่ทำไปก็เพื่อตัวเองต้องการอำนาจก็เท่านั้
ระวังคำพูดให้ดี
น
ถ้าไม่รู้อยู่เฉยดีกว่าปล่อยให้คนที่เห็นมากกว่า
ใครที่คิดบทต้องโดนจับ ต้องรำโทษทันอย่าปามจงจง
นายเป็นใครถึงคิดจะมาห้ามปราม
รับฟัง ก็เราเป็นพี่นาย
นายไม่ใช่พี่เรา นายไม่ใช่ แท้ของคุณแม่ ด้วยซ้ำไป
ตาอันทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะลูก พี่อัน ตาอันตาอันหยุด หยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้อัน แต่เราได้เห็นดีกันแน่มึง
พี่อัน
แม่ครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ตาออน ทำไมเขาต้องทะเลาะกันด้วยล่ะลูก
แม่เหนื่อยแล้วกลับบ้านนะครับ
หลังจากเหตุการณ์พี่น้องทะเลาะกันในวันนั้น อ้นได้ตัดสินใจออกมาต่อต้านคณะราษฎรที่อั้นร่วมมืออยู่ แต่ทำไม่สำเร็จณหน้าคุก
นี่เธอเมื่อวานเนี่ยขายของเป็นยังไงมั่งน่ะ
โอ๊ยขายไม่ค่อยดีเลยอะ
แต่ฉันว่าวันเนี้ยน่าจะขายได้อยู่นะ และชาวบ้านมาเยอะกว่าเมื่อวานตั้งเยอะเลย
โอ๊ยฉันก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ย จะพูดอะไรเสียงดังกันนักกันหนาว่าคนจะหลับจะนอน
แกเป็นใครน่ะ
แกทำอะไรพวกฉันน่ะ
แกจะทำอะไรพวกฉันน่ะ แกเป็นใคร
แกเป็นกบฏ
จะทำอะไรพวกฉันน่ะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอละ
ฉันขอเหรอ
อย่าทำฉันเลยนะ อย่านะ
อ๋อ เจ็บก็เจ็บเสียงอะไรเอ้ย ใครวะ เฮ้ย ไปทำ ไอ้พวกไอ้บดเฮ้ย มึง เอง ไอ้พวกทรราช โอ้ยโอ้ ไอ้กู ทำเลยกูมึงทำเลยกูเนี่ย มึงไป มันไม่ได้ เฮ้ย อืม ทุกวันนี้ ศึกไกล ยังไม่ห่วง แต่วันสวง ใกล้ ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
วันนี้ทำอะไรกินดีนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตาอ้อน ตาอ้อน
แม่
ต้องทำทุกอย่าง ต้องมีหนทางช่วยลูกออกไป อีกไม่นาน
ไม่มีหนทาง เมื่อลูกคือนักโทษประหารโปรดจงลืมเสียว่าแม่เคยมีลูกคนนี้
แม้นานสักเพียงไหน เวลาจะเปลี่ยนไป อ่อนก็ลูกของแม่เสมอต้องจับให้ดี
ลูกทำผิดพลั้ง
ทำผิดที่ไหนกันลูกทำด้วยความภักดี สิ่งนี้สิน่าภูมิใจ
รักแม่ที่สุด
รักลูกที่สุด
รักแม่ยิ่ง
รักลูกยิ่งกว่า
ไม่นานถึงเราคงต้องจากลาไม่เสียใจ ภูมิใจที่สุด ที่แม่สั่งสอนลูกเอาไว้ ตั้งแต่เล็กให้ใจจงรักภักดีในหลวงแม่โปรดจงภูมิใจ ที่ลูกได้ทำไป ชีวิตถึงแม้จะสั้นก็มีความหมา
ยหากตายวันนี้สิ่งเดียวที่ยังเสียดายที่ทำให้แม่ไม่ได้คือการอยู่ทดแทน
ตาอ่อน
เฮ้ยไปหมดเวลาแล้ว
ตาอ่อนอย่าไป
แม่
ตาอ่อน
โอ้ยก็ปล่อยให้ทีเถอะ
แม่
ตาอ่อน ตาอ่อนจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ตาอ่อน
เรื่องดำเนินมาหลังจากที่รัชกาลที่เจ็ดสละราชสมบัติพระบาทสมเด็จพระอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดสงครามและความบาดหมางก็ได้เริ่มคลี่คลายลงณที่บ้านแม่พลอย
คุณแม่
อะไรประภัยเป็นสาวเป็นแซ่อย่าเสียงดังอย่างนี้สิลูก
คุณแม่คะลูกมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีอะไรประภัยพี่อ้นกำลังจะถูกประหารแล้ว
ฟังลูกนะคะ ในหลวงมีรับสั่งให้ปล่อยตัวนักโทษประหารค่ะแม่
จริงเหรอจ๊ะประภัย แต่อ้นจะปลอดภัยแล้วใช่ไหม
จริงค่ะ
แม่ดีใจจังเลยอะลูก
ลูกก็ดีใจค่ะแม่
แต่อ้นกำลังไปรับตาอ้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะอีกเดี๋ยวอีกสักครู่คงมา
เมื่อไหร่จะมานะ
พี่อ้น
ตาอ้น
แม่
นั่งก่อนลูกเป็นยังไงบ้าง
พี่อ้นยังไม่ตาย
ยังยืนอยู่นี่แหละยังนั่งอยู่
แม่ครับ
อยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างลูก
แม่ครับ มีเรื่อง ดีจะมาบอกอีกเรื่องครับผม
อะไรล่ะตาออส
ในหลวงเสด็จกลับพระราชวังแล้วขอรับ
จริงหรือจ๊ะ
จริงครับผม
ในหลวงเสด็จกลับแล้ว
คุณแม่งั้นเราไปรับเสด็จกันดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวครับ
ไปด้วย
คุณแม่คะ นั่นนั่นมันพี่อั้นนี่คะ
ตาอั้น มานี่ก่อนสิลูก
คุณแม่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมขอโทษ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นกบฏ พี่อ้น ขอโทษนะพี่
ให้อภัยน้องได้ไหมอ้น
แสงที่ดับสิ้นลง หนึ่งใจของฉัน ก็ดับ มอดไป อยากให้ความหวัง ที่ดับกลับจงแสงขึ้นใหม่ บอกฉันต้องทำเช่นไร จะต้องแลกเท่าไรต้องแลกเท่าไร เพื่อแสงที่เธอศรัทธา
อื
ได้ขึ้นมา อีกครั้ง
ไปอภัย
อย่าเสียใจไปเลยนะพี่ อย่างน้อยเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ประภัยเชื่อว่าทุกคนให้อภัยพี่นะจ๊ะ
ไปอัน พี่ยกโทษได้เองละ
เราไปรับเสด็จกันเถอะครับ
ไปรับเสด็จกันดีกว่าจ้ะ ไปค่ะแม่
และในวันนั้นเองชาวไทยทุกคนต่างพากันพร้อมใจเพื่อไปรอรับเสด็จณหน้าพระราชวังวัง
คือมายังแผ่นดิน ทั่วทุกแดนถิ่น ยิ้มได้อย่างสดใส ทรงเป็นความหวังร้อยรวมหัวใจคนไทย ร่มโพเริ่มให้ร่มใบ คืนร่มเย็นให้แผ่นดิน ของข้าเจริญ
โอ้โหแม่จ้าแถวยาวสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ
จริงด้วยประภัยคนเยอะมากเลยดูสิ แสบตา
คนมารอรับเสด็จเยอะมากเลยจ้ะแม่
ของแผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็นแผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
เช้าวันนั้นวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้นในพระที่นั่งบรมพิมานและสะท้อนก้องไปทั่วทั้งแผ่นดินเหมือนสายฟ้าที่ฟาดตรงกลางหัวใจคนไทยทุกคนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้จากพวกเราไปแล้วตลอดกาล
แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ก็ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงวัฏสงสารของชีวิตไปได้ แล้วนับประสาอะไร กับคนสามัญธรรมดาอย่างอีฉัน อีฉันได้รู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ไม่มีสิ่งใด จะจีรังยั่งยืน อีฉันเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน คนสี่แผ่นดิน คงแก่เกินไป แล้วกระมัง พวกเรานักศึกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ให้น้องไม่แต่งงาน ไปอยู่อีกทางเขา